การขับรถขึ้นลงทางชันนะครับ โดยวิธีที่ปลอดภัยทำยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ ผมยุทธนันท์หอมกลิ่นนะครับ เป็นครูฝึกบริษัท V Group นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพบกับรายการ V Group V Care นะครับ เราจะมาแนะนำลูกค้าในการขับรถขึ้นลงทางชันนะครับ โดยวิธีที่ปลอดภัยทำยังไงบ้างนะครับ การขับรถลงทางลาดชันครับ รถยนต์ Honda เราก็มีหลายรุ่นนะครับสำหรับรถธรรมดานะครับ เราก็ใช้เป็นเกียร์ต่ำนะครับ บางรุ่นที่มีตัว Paddle Shift ช่วยนะครับ เราก็ใช้ Paddle Shift เพื่อที่จะช่วยหน่วงความเร็วของรถลงได้นะครับ ถ้ารุ่นไหนที่มีเกียร์ B นะครับ เราก็ใช้ตำแหน่งเกียร์ B ได้เลยนะครับ ส่วนรุ่นไหนที่มีตัวหน่วงความเร็วที่ช่วยในการหน่วงความเร็วได้นะครับ เราสามารถใช้สวิตช์บวกลบที่พวงมาลัยได้เลยนะครับขณะลงทางชันนะครับสำหรับรถที่เราขับรถขึ้นทางลาดชันนะครับ เราให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ก็คือถ้ารุ่นไหนที่มีเกียร์ L นะครับก็เข้าเกียร์ L ได้เลยนะครับ การเปลี่ยนเกียร์จะปรับเปลี่ยนตามการขับขี่ของเรานะครับ ถ้าในขณะที่เราจะเร่งแซงในขณะที่เราขึ้นทางชันต้องการกำลังนะครับ รุ่นไหนที่มีเกียร์ B นะครับ เราใส่เกียร์ B เพื่อที่จะมีกำลังในการขับเคลื่อนให้ขึ้นทางชันนะครับ รุ่นไหนที่มีเกียร์ S นะครับ เราก็สามารถเข้าเกียร์สปอร์ตขับขึ้นทางชัน จะมีอัตราการเร่งที่ดีในการเร่งแซงนะครับ เราขับรถขึ้นทางชันนะครับ ถ้าเราได้จอดรถบริเวณทางลาดชันนะครับ จะมีตัวช่วยเบรกนะครับ เราจะเหยียบเบรกเข้าเกียร์ D เหยียบเบรกไว้นะครับ แล้วเราปล่อยเบรกครับ ประมาณ 3-4 วินาทีนะครับ ระบบก็จะปล่อยนะครับ เราก็ส่งคันเร่งต่อนะครับ นี่คือเป็นระบบช่วยในการเบรกเวลาขึ้นทางชันนะครับ เราสามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยปลอดภัยนะครับ ถ้าท่านใดรับชมแล้วนะครับ มีประโยชน์แก่ผู้ชมนะครับ ก็รบกวนกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับรายการ V Group V Care เราด้วยนะครับ